เข้าไปเลยค่ะ อันนี้รอบวัดนะคะ กำลังเข้ามาแล้ว สวยงาม
อืม จะเดินทั่วไหมเนี่ย
เราจะเดินทั่วกันไหมคะแต่วันนี้บรรยากาศดี
มีรถ
อ่ะแล้ววันนี้พ่อมาเดินทั่วไหม
มากไม่ร้อน
ก็ไม่ทั่วหรอก
วันนี้บรรยากาศดีมากเพราะแดดไม่ออกเพราะตอนนั้นแดดออก
วันนี้มีฝนโปรยปลายนิดนึง
อันนี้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 เป็นเจดีย์แต่ละธาตุเอ้ยแต่
คนเยอะเลย
อืมหนู
แต่ละเออ
หนูเหนอนก
มีค่ะ คนอยู่ข้างในนะคะ
กราบบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะเป็นลานจอด งวดที่แล้วมา ร้อนแต่งวดนี้